สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเลย ก็มาหยอดข้าวพี่น้องอยู่นาใต้พี่น้องเนาะ แต่ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง นี่บักม่วงสุกเนี่ยก็หลายๆพี่น้องนี่ บักม่วงกระซอนี่ นี่ มีแต่บักม่วงกระซอนี่พี่น้องรุ่นนี่ สุกได้ได้นี่พี่น้องมื้อแม่นบ่ทันสุกนี่พี่น้องเอ้ย อืม พี่น้อง ชุ่มๆหวานๆ อืม พาพี่น้องเนี่ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานเนาะหยอดข้าว สองมื้อนี้แหละพี่น้องหยอดนะ วานนี่ก็ หยอดก็ได้แต่เฉพาะให้เดียวนี่พี่น้องให้นี่ วานนี้ได้ให้หนึ่งพี่น้องเลย หยอดแล้วเรียบร้อยเนาะ บัดนี้ก็ ไปเบิ่งให้สองเนาะ มื้อนี้ก็ได้ให้หนึ่งอยู่พี่น้องเลย มื้อละให้ บรรยากาศก็ถือว่าบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศก็ ลมพี่น้องลมกว่าเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ ถือว่าไถนาคาดนาไปเก่า เหือไหลย่อยบ่เว้าพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่ค่อยมีวานนี่แต่ว่ามื้อนี้มีลมพี่น้อง แต่ก็ถือว่าบรรยากาศ ยามตอน บ่ายโมงหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ บรรยากาศดีพี่น้อง นี่ก็ไปเป็นไฮ่ที่สองพี่น้อง ก็ถือว่าไถแล้ว ก็ อาจสิคาดแล้วเนาะพี่น้องลุงยันลุงราคาตอนตอนประมาณตอนเที่ยงนี่เนาะ ท้ายแล้วเลยพี่น้องให้นี่ ให้สอง ให้เศร้านี่ให้พูดพี่น้องว่าสิไทยมันไทยบ่ได้พี่น้องไทยบ่เข้า ไถไปแล้วมันรถไถมันมันมันคาพี่น้องมันอยู่ ดินมันยังแข็งอยู่พี่น้อง แต่ว่า ลุงเราขาดให้นี่แต่ว่าบ่เห็นขาด บ่เห็นขาดหากลุงจะไปทางใดเจ้าว่า ขาด ไถนามีปัญหาบ่จักหรือว่ามันหักหรือมันใด คือบ่เห็นลาว เห็นแต่พานไถขาดนี่บ่เห็นนี่ แต่ว่าเราเข้าบ้านเอาขาดไปจอดบ่จักนี่ เพราะว่ายังบ่เห็นลาวอยู่นี่ ถ้าผู้ไทยเพิ่นเอิ้นนะ นาเตอ ผู้ลาวเอิ้นนาใต้พี่น้อง ผู้ไทยเอิ้นนาเตอ นี่ นี่เด้อพี่น้องให้นี่ ที่เฮาไถเสานี่ ไถไปแล้วมันบ่เข้าพี่น้องนี่ ไถเบิ่งเลย ไถไปไถไปรถไถเด้งเด้งกลับคืนเลยรถไถ ไถไปแล้วมันอยู่ อืม ไถบ่เข้าให้นี่อาจสิบ่ได้ไถแหละ คันบ่ฝนตกเนาะ มื้อนี้ก็อาจสิได้ให้หนึ่งเลยแหละพี่น้อง คือสิบ่ได้หลายให้ดอกพี่น้อง มื้อละให้ ก็น้ำไม้เนี่ยหลายได้อพี่น้องตามห้วยเนี่ย บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลยมื้อนี้ บ่ฮ้อน เฮ็ดเวียกก็ได้เวียกโลดพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ สงสัยยันเราเข้าบ้านอยู่ลุงนี่ บ่เห็นเราบ่เห็นรถจักรนี่ เข้าบ้านแล้วเนี่ย ผู้พี่น้องต้นนานะก็น้อง ก็หน่อไม้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกอีกประมาณจักเทื่อสองเทื่อนี่หน่อไม้ออกนี่ แห้งเบิดแล้วพี่น้องหน่อไม้นี่ วานนี่กะมื้อ คืนนี่กะ ตกทั้งไม้พี่น้องบ่ฮอดพี่เนาะ ฮอดแต่ปลายมันตกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ พอสิซุ่มให้นอกให้หน้าย้อนดอก นี่พี่น้องมีแต่กอไม้กอหน่อไม้ทั้งนั้นแถวนี้ นี่ มันก็มี คนมาหาแน่พี่น้องเลย หาหน่อไม้แถวนี้ ผู้เขาเจ้ามาหาน่ะก็มี หน่อไม้ในโป้งน้ำบ่ทันดอกพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเขามาหาตลอด เขาเจ้าเขามาหามาซับตลอด ชีวิตการหากิน อยู่แถวนี้ส่วนหลายนี่ก็ หลักๆนี่ยามให้ยามหน้านี่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าสิหาหน่อไม้ไปแกงเนาะ หาหน่อหมอกหน่อไม้ไปแกง กินเที่ยงพี่น้อง นี่ก็เป็น เป็นหวย น้ำมันมีอยู่บ่หลายปานใดพี่น้องลงไปนี่ อืม เอาพี่น้องลุงเพิ่นก็มาแล้วเนาะเฮาก็สิไปหยอดข้าวได้พี่น้องเนาะ ให้ลุงลุงเราสิหยอดก่อนเนาะเฮาสิหยอดนำหลังพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิถ่ายบรรยากาศ อันตอนเวลาเฮาหยอดข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปรับชมนำกันพี่น้อง ล้มพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องไปหยอดข้าวนำกันเพราะว่าลูกเพิ่นกา เข้าไปในบ้านเนาะเพื่อว่าเอาขาดไปจอดพี่น้องขาด มีปัญหาขาดหักพี่น้อง ก็เลยขาดบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาขาดอีกรอบแรงพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ขาดแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาถ่ายบรรยากาศการหยอดข้าว อยู่หน้าใต้ให้พี่น้องชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ซอยเชียร์เด้อช่วยเป็นกำลังใจบ่าวอึ่งเขยผู้ไทนี่เด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง อ้าวพี่น้องผู้ใดที่เขามาชมช่องบ่าวอึ่งเขยภูไทก็อย่าลืมฝากกดติดตามในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะช่วงนี้ยังบ่มีเวลาเด้อพี่น้องไปถ่ายคลิป เพราะว่ายังยาก หยอดข้าวหยอดน้ำพี่น้อง หลังจากกันแล้วหยอดข้าวหยอดน้ำกา สิไปหาถ่ายคลิป ตามที่เคยไปถ่ายให้พี่น้องชมนี่แหละพี่น้อง ก็สิไปเลาะ หาถ่ายแต่ละหม่องแต่ละบอนเนาะ ช่วงนี้ก็ให้พี่น้อง มาชมบรรยากาศอยู่ตามอยู่ไฮ่อยู่นา นำกันซะก่อนพี่น้อง อ่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง